โอ้สวยมาก หอมเรากินน้ำใช่ไหม
อืม
กินแล้วก็
เราก็จะไปไล่เชิญตะวันนะคะไล่ไม่ไล่
ก่อนที่ท่านจะในกรุงเทพไงแต่ตอนหลังมาคือมา ปลีกวิเวกหาความสงบ
ใช่ ก็คือตอนนี้ที่เรากำลังเดินทางไปนะคะก็คือเป็น ป่าเป็นเขานะคะ แต่ก็ไม่ได้สูงนะทุกคนมันอยู่เรียบๆชายเขาแต่ก็ต้นไม้เยอะมากร่มรื่นสุดๆเลยนะคะแถวนี้ก็น่าจะเป็นแบบพวกผลผลิตของ
ยางพารา ต้นยางพารา
ชาวนาชาวไร่นะคะ
ป่ายางพาราเนี่ย
มีป่ายางพาราแล้วก็พวกผลไม้เมืองหนาว
เขียวเขียว
ได้ได้ได้เชิญตะวัน
พอเดินแค่กี่วิ
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
เป็นศูนย์วิปัสสนา ก็คือเรามาดูเฉยๆว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่สงบมากเลยนะทุกคนแถวเนี้ย
นะ
เดี๋ยวไปดูกันค่ะทุกคน
วัด
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ฮะ
โอ้สวยมาก
ต้องมาถ่ายเดินเดินค่อยเดินมา
สวย
ตรงมาเลยใช่ป่ะ
ถ่าย
ตรงมาเลยค่ะ ตรงนู้นเหรอลมลม
ไม่มีวันนี้สองครั้ง
ใช่
ก็มีแค่วันเดียวเอง เดินอีกแล้วเดี๋ยว นี่คือถือถือว่าต้นใหญ่ในบ้านเราอะถ้าจริงๆใหญ่กว่านี้อีก
เสียงอะไรอ่ะ อ๋อเขาลากอันนั้นเหรอ
เหมือนต้นในนั้นนะต้นกระบอก
ทุกคนเห็นเณรน้อยไหม เฮ้ยเณรน้อยทำเหมือนน้องลิงป่ะพ่อ คล้ายๆน้องลิง
ใช่ นี่คือปิดหูปิดตาปิดปากเปิดใจ เห็นป่ะ
อืม
ปิดหูปิดตาปิดปากเปิดใจ มีปัญญาสุขภาพดี
คว้างไว้ถ้าคว้างไม่ได้ใช่ปะ
เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว
พอเลยเหรอ
อ๋ออ่าเนี่ยปัญญาทั้งบ้านอ่ะ
โอ้ เนี่ยถ้าคว้างอย่างเงี้ยแม่นกว่าอีก
ติดขอบอ่าเนี่ย
นี่ไงหอศิลป์นะพ่อ
ตรงถังน้ำเนี่ย
ถอดรองเท้าด้วย อ้าวไปข้างน้ำมาเลยเหรอ ฮะป๋า อ้าว เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันดีกว่า เห็นไหม ห้องน้ำก่อนดีกว่า นี่ทุกคนจะเป็นหอศิลป์นะคะ
สวยมาก
นี่ไงพ่อก็สมุดของอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ย หนังสือ ฮะ
ลงสีแล้วสวยมากเลย
ใช
ใบไม้ใบไม้ดูดิโอ้โหละเอียดนั่นน่ะนู่นน่ะละเอียดยิบเลยต้นอะไรวะสารเอ๊ะ
่ สาระเออใช่หรือ
ไม่ใช่
ต้นสาระเลย
ละเอียดยิบอะ
อืม
นี่นี่ท่านหมอทำให้กันนะข้าว
ไม่ถอดแมสเหรอ ความคนชอบอะทุกคน
มันจะออกมาเป็นเป็นวาระวาระอะ
อ๋อ
ทำไมหน้ามันสวยเลย
นี่ทุกคนสวยมากรูปนี้ วาดผ้าใบอะ
คือใคร
ถามดิ อุ้ย
ไม่ใช่อ๋อนี่ไง
อ่าโอบามาก็บินลาเดน
มันต้องเขาต้องมีตัวตนจริง
เนี่ยจะต้องถ้าต้องมีตัวตนก็คือเป็นเขา
เออแต่นี่เขาอาจจะแค่เอามาเฉยนั่นแหละให้มันดูง่าย
นี่ทุกคนน้องน่ารักมาก ให้ดูหน้าดีกว่าทุกคนเพราะว่า
เออลูกศิษย์ลูกศิษย์ท่านไหนคืออะไร
ชอบดูงานและชอบ ความกล้อง
ศิลปินเยี่ยมจัง
ทุกคนดูจากข้างหลังเอาแล้วกันนะคะ
นั่งรูปเดียวกันไหม
นี่ภาพนี้คือรายละเอียด
คนเราก็ติดติด
สุดยอดมาก
ผมเขียนว่า
ผ้าใบใหญ่โคตรๆ
ลองดู
อุ๊ยมัวแต่ดูงานก้มกล้อง
ช่วงนี้นะ
ขอโทษนะคะ ถ้ากล้องมันคว่ำหรืออะไรอย่างเงี้ย ว่ามัวแต่ดูงาน ไม่ได้ดูกล้อง อันนี้จะเป็นหอศิลป์นะคะ
อ่ะ
ในศูนย์วิปัสสนาไร่เชิญตะวันนะคะ ไม่ใช่น้องยักษ์ก็ชื่ออะไรนะ ที่ยืนปกติ
ที่ที่ ที่สีน้ำมัน
ปกติยืนหน้าวัดปะ
ต้องถามคุณพ่อไม่ใช่อะ
ใช่ปกติน้องสองสอง
พระรักษ์พระราม
ไม่ใช่
เป็นไงแบบ
นี่ทศกัณฐ์
ไม่จำชื่อต้องถามพ่อถามพ่อ
นั่นไงข้างบนน่ะเป็นทศกัณฐ์
อันนี้ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์กับอะไรนะที่เป็นพี่น้องกัน
ใช่หนูจำ
กับไอ้กุมภกัน
ชื่ออะไร
กุมภกันสีแดงเหรอ หนูจำไม่ได้อะ
มันมีพิเภกกุมภกันทศกัณฐ์
พี่เพกสีม่วง พี่เพกต้นสีม่วงไม่ใช่เหรอ
แต่ น่าจะแทนน่าเฉยๆมั้งแทนแทนท้าวเวสสุวรรณเฉยๆแต่มั้ง
ข้างหน้าอืม ข้าก็ไม่รู้ทุกคนอย่าว่ากันนะ
อันนี้คืออะไร กุศโลบายเนี่ย คือต้นงิ้วเนี่ย ต้นงิ้ว
จากกะทิถึงแก่น
อ๋อจากกับพิงแก่นอ๋อเป็น
อืม
ไอ้นั่นธรรมไงปริศนาธรรม อันนี้
คือฮะ
อันนี้อันนี้คือกระพี้
ปริศนาธรรมคืออะไรยังไง
ปริศนาธรรมมันก็คล้ายๆกับว่า กระพี้แก่นแก่นก็คือตรงที่มันเป็นสุดยอดแหละ
อันนี้คือต้นงิ้ว
นี่อันนี้น่าจะใช่
นี่ไงเขาตัดขาดจากข้างบนนี่ไง
อืมที่ลำบาก
แม่ดูหน้าหนูค่ะปะ
อ่าอาหารให้ดูวิวหัน
นี่ทุกคนหอศิลป์จะมีทางเข้าสองทางนะคะ ใช่ไหมสองทาง ใช่ทุกคน ทางที่เข้าเดินมาก็คือทางข้างหน้าตรงนู้น อันนี้ไปไหนเนี่ย
เดินข้างหลัง
อ๋อ
เดินชมธรรมชาติ
เดี๋ยวเราจะพาชมรอบๆนะคะ ข้างรอบๆนี่จะเป็นป่า มีป่ายางใช่ไหมป่ายาง
อันนี้ต้นเป็นที่ปฏิบัติธรรมเลยตรงนี้
ใช่น่าจะเป็นที่เดินจงกรมด้วยมั้ง
แล้วตรงกลางอันนั้นน่ะ
เออ มีที่เอ็นเอเลย
ก็มันเหมือนกันแหละพี่ว่า
ตรงกลาง
เออ
เหมือนมันมันเป็นแม่น้ำหรือเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นที่เก็บน้ำเมื่อกี้เปล่า
เออทานน้ำเลย
เป็นที่เก็บน้ำเมื่อกี้ป่ะพ่อ
เออที่กระเลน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 
ไหนอ๋อเป็น
นู่นนู่น นู่นนู่น
น่ารัก
ไฟ
ก็ตอนนี้หนูว่ายังไม่ร้อนเรื่องมานี่เริ่มมีส่องสว่าง
ส่อง ได้มากกว่าดาวนับล้านดวง
เขาไปทำอะไรข้างหลัง
พักเขามั้งเออ
เนี่ยคนก็เดินเนี่ย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ๋อที่พักเขามั้งเนี่ย
หายไปแล้วน่ะ
นั่นน่ะ
มันจะเดินร้อนๆอย่างนี้
เดี๋ยวก่อนกันเลยมั้งกินข้าวไหวเปล่า
เออเขาขับไปอย่างนี้
มาเดินกลางแดดเล่นกันนะพ่อ
ไม่ได้ ดวงเนี่ย
กล้องเห็นไหมกล้องเห็นแต่ลูกคอกตัวนิดเดียว
เมื่อกี้ลอยขึ้นมาสองตัวเลยลูก
ลงไปว่ายน้ำเล่น เดี๋ยวเราจะจับปลากินกันทุกคน ล้อเล่นล้อเล่น
ดวง
อืม
เดี๋ยวเอาถั่วดำดีกว่าปลาอะไร
อะไรคืออะไร
มีหลายอย่างเลย
นั่งกินนู่นนะ นั่งกินนู่นนะ ใช้ใช้เลยใช้เลย เอาราสเบอร์รี่ค่ะโซดา
โซดาอ่าโซดีโซดามันต้องใส่
มีไหมคะ
แต่ก็
มะนาวนะคะแต่ว่าพอดีมะนาวหมด
อ๋อ
เสือ
จ๊ะเอ๋
ก็ถึงจะเก่ง
ไม่ต้องเติมหรอก อืมทำมา เค็มนะ
โอ้โหฮะทั้งที่ คือแบบเล่นก็ซนไปก็ซนโอ้โหไปกันอะไรอะ
ทุกคนเดี๋ยวเราพาไปโบสถ์นะคะ
อะไรศิลานะ
วิปัสสนาคารหรือเปล่าที่เขาเรียกอ่ะ
ตักศิลาวิปัสสนาคาร
โบสถ์
อืม
นี่ทุกคนโบสถ์อยู่ข้างหลังนะ
จอดตรงไหนอะ
มาแล้ว
คะ
นั่นดิ
มาขามมาแล้ว
โบสถ์ใหญ่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูโบสถ์กัน แต่ก็คือหาที่จอดก่อน ไม่รู้ว่าเขาให้เอารถเข้ามาได้หรือเปล่า แต่ก็เข้ามาแล้วแหละ เดี๋ยววนกลับมาใหม่
เข้าได้ไหมเนี่ย ตัดได้ นี่ถือหอกอันนั้นถือดาบเห็นปะ
อืม
นั่นจิ้มไปกับพื้นเห็นปะ
ถ้าคนข้างในนี้ก็จะเป็นโบสถ์ไม้นะคะ
บทไม้สัก ทั้งหมด
อันนี้เจอที่กันนกพิราบ
แต่แต่แบบ
ใช่จะเป็นเหล็กเขาทำให้แหลมแหลมนะแหลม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 นี่คล้ายๆ
แต่แบบ
ที่นี่เขารักษาความสะอาดได้ดีมากเลยทุกคน
กับไอ้นั่นแหละไอ้ที่ปั่นลมมาไผ่ หรือเปล่า
แล้วก็
คล้าย
สวยทุกอย่างเลย แล้วก็ร่มเย็นมาก
ๆดูดิทั้งต้นเนี่ยเนี่ยขึ้นไปปุ๊บเนี่ยแล้วเขาทำคาน
คนเห็นไหม
เนี่ย
แหงนให้ดูเลย
แล้วคานเนี่ยคือไม้สัก ไม้สักแบบทำทั้งต้นนะต้นเล็กๆหน่อยหนึ่งใช่ไหมต้นตรงๆ
อืม
เอาไปทำเป็นคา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 นที่รับกระเสาอะแต่แต่ข้างด้านข้างเนี่ยอาจจะเป็นไม้สักใหม่
อุ้ยชนชน
ไอ้แล้วไอ้อย่างนี้นะคือไม้เนื้ออ่อนนะลูกไม้ยูคาลูกเขาตัดตัดทำมาให้มันเนื้อเฉย ให้มันสวย
อันนี้หินหรือไม้นี่
ไหนลูก
นี่
น่าจะเป็นปูนนะลูก
อ๋อ ใช่
ปูน
น่าเอาไปเล่นมากเลย
หาอะไรยาว
มหาลัยของเรานะคะ
อะไรดุษฎีบัณฑิต
เรามาเที่ยววัดพระแก้วนะคะทุกคน แค่นี้ ไม่เคยมาเหมือนกัน ขึ้นมาดูนี่ก่อน หอมดอกอะไรวะ นี่ไงพ่อ
เห็นไหม
พ่อ นี่ไง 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 ที่เหลือครึ่ง ใช่ไหม สวยมากเลยนะนี่มันเหมือนไข่หรือก้อนหิน ข้างใน
อืมก้อนหิน เมล็ดพันธุ์จากต้นพระเจ้าห้าพระองค์เพื่อดูรายละเอียดเนาะ
ทุกคนเห็นไหม ข้าไม่เห็นหรอก ตาไม่ดี
อืม โอเค มองเห็นไอ้
เฮ้ย พ่อขุนเม็งราย
ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ บ๊ายบาย